สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับยุคสมัยนี้จะเรียกว่ากลียุคหรือเปล่านะแต่เห็นข่าวสารบ้านเมืองนะเราเห็น ข่าวคนที่ทำผิดศีลธรรมเยอะเลยนะการทุจริตการคอร์รัปชันนะครับในตำแหน่งหน้าที่การงานการพูดโกหกนะเวลาจับได้ก็โกหกนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะหรือว่าเรื่องของการจี้ปล้นนะขโมยทรัพย์สินนะเงินทองช่วงนี้นะแก๊ง call center การหลอกลวงล่อลวงต่างๆเยอะเลยนะครับยุคสมัยนี้เลยไม่ทราบว่าจะเรียกกลียุคได้หรือเปล่าเพราะถ้าตามนิยามกลียุคก็ต้องพูดถึงว่ามีคนชั่วเยอะกว่าคนดีนะคนชั่วสามส่วนคนดีหนึ่งส่วนนะตามที่เขานิยามกัน เอาเป็นว่ายุคสมัยนี้ก็เป็นยุคที่เสื่อมแล้วกันศีลธรรมเสื่อมแล้วผมก็ยังมองเห็นว่าในช่วงหลายปีข้างหน้านี้ก็น่าจะทิศทางไปอย่างนี้ต่อนะครับก็ยังมีความเสื่อมลงไป แต่ว่าจะเสื่อมที่สุดเนี่ย นะเขาบอกว่าเป็นช่วงยุคปลายพุทธศาสนาก็คงอีกประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับตามที่เขาคาดการณ์กันว่าศาสนาพุทธในสมัยของพระพุทธโคดมเนี่ยจะมีอายุยาวนาน ห้าพัน ปีนะตอนนี้ผ่านไป สองพันห้าร้อย กว่าปีก็เหลือประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก็จะถึงนะการสมัยที่จะสิ้นพุทธศาสนายุคสมัยนั้นจะเป็นกลียุค และเป็นกลียุคที่รุนแรงด้วยเพราะว่าศาสนาพุทธจะหมดไปนะครับพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจะหมดไปนะครับพระอรหันต์ พระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันก็จะหมดไปนะครับภิกษุสงฆ์ก็จะหมดไปนะครับก็เหลือแต่โคตรภูสงฆ์ก็คือผู้ที่มีผ้าเหลืองชิ้นน้อยๆห้อยที่หูแสดงให้เห็นว่าเป็นนักบวชในพุทธศาสนาแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงการสมัยนั้นเนี่ยกลียุคนั้นจะเป็นเรียกว่ามิคสัญญียุคด้วยคือยุคที่ผู้คนมีจิตตกต่ำอย่างมากอ่ะว่าคนอายุสิบกว่านี่ก็ อยู่กินกันเป็นผัวเมียละแล้วก็มีจิตใจที่เขาเรียกว่าร้ายอ่ะนะเห็นกันเป็นสัตว์ มิคสัญญีก็คือสัญญาความจำได้ที่มองเห็นมนุษย์ด้วยกันเองเป็นเหมือนสัตว์ยังมีความดุร้ายที่จะทำร้ายทำลายกัน เพราะในยุคสมัยปลายพุทธกาลเราจึงไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์ นะครับเพราะว่าเกิดมาไม่มีประโยชน์ละพุทธศาสนาอันตรธานหายหมดละพระอริยสงฆ์หายหมดละ ก็หายไปในสวรรค์นั่นเองนะก็ไปคนที่จะหนีกลียุคก็หนีไปอยู่บนสวรรค์นะพระอริยสงฆ์ที่ ยังไม่ถึงนิพพานนะครับอย่างพระโสดาบันพระสกิทาคามีเนี่ยก็ไปนะอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนนะครับสวรรค์หกชั้นเลือกอย่างไรดีก็เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็มีตั้งแต่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะครับดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมานรดีนะครับปรนิมมิตวสวัตตีนะอ่านยากนิดหนึ่งนะชั้นสุดท้ายนะเพราะเป็นชั้นไฮโซนะฮะเป็นชั้นหกสูงสุดเลย คราวนี้จะเลือกอย่างไรก็อยู่ที่จริตนิสัย นะบางคนก็ชอบชั้นนี้ นะเพราะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือมีจริตนิสัยชอบที่จะอยู่ชั้นเนี้ย นะตอนนี้ผมเล่าให้ฟังนะจำแนกให้ฟังว่าในมุมมองผมเนี่ย เราก็สังเกตจากผู้คนในโลกมนุษย์นี่แหละ จริตนิสัยเป็นคนชอบทำบุญสุนทานเหมือนกันแต่บางคนชอบเฮฮาปาร์ตี้แต่บางคนชอบปฏิบัติธรรมนะบางคน ยังถือศีลนะครับตามกาลเวลานะธรรมดาก็ไปเฮฮาปาร์ตี้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะแต่บางท่านก็จะถือศีลเคร่งครัดถือศีลเป็นปกตินะเป็นประจำอย่างเงี้ย นะหรือว่าในวันพระยิ่งถือศีลอุโบสถศีลแปดด้วยซ้ำไปนะชอบไปธรรมะชอบอ่านธรรมะชอบปฏิบัติธรรม ก็ขึ้นกับจริตนิสัยของเทพเทวดาแต่ละกลุ่มแต่ละชั้นนะครับซึ่งก็แตกต่างกันไปรวมถึงบางท่านมีญาติอ่ะ คือเราต้องนึกภาพนะครับการเกิดของเราไม่ได้เกิดชาติเดียว นะเราเคยเกิดมาแล้วในสวรรค์ก็เคยเกิดก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์บางคนก็ลงมาจากสวรรค์นะก็มีญาติมีเพื่อนอยู่ในสวรรค์นะ พอตายจากโลกมนุษย์ก็กลับสู่สวรรค์เหมือนกับบ้านเกิดอะนะไปที่ชอบที่ชอบกลับบ้านเกิดก็ไม่อยากไปอยู่กับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องในสมัยที่เป็น สวรรค์น่ะนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเลยขึ้นอยู่กับจริตนิสัยของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับญาติพี่น้องเพื่อนด้วยในสมัยที่ท่านเกิดเป็นชาวสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นสวรรค์หกชั้นนี้เลือกอย่างไรดีนะก็ลองเลือก ตามจริตตัวเองดูนะครับในคลิปที่ผมได้ทำไว้แล้ว คราวนี้คลิปนี้จะถามว่ามั่นใจอย่างไรล่ะว่าเราจะได้ไปสวรรค์หกชั้นฟ้าแล้วนะ คือไม่ใช่เรานึกเองเออเองนะบางคนบอกโหนี่มันฝันกลางวันใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่มีหรอกสวรรค์ใช่ไหมอันนี้คลิปนี้ไม่ได้พูดให้สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องสวรรค์นรก นะก็ พูดให้ฟังว่าถ้า หลังจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้วซึ่งอายุก็ประมาณร้อยปีเนี่ยแต่สวรรค์อายุยืนยาวนานกว่าบางทีเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นล้านล้านปีเลยนะนะสวรรค์ในแต่ละชั้นนะลองไปศึกษาดูนะไป search ดูใน Google อะไรก็ได้นะสวรรค์ชั้นต่างๆแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนะจะมาพูดถึงว่ามั่นใจอย่างไรล่ะว่าจะได้ไปสวรรค์หกชั้นฟ้านั้น อันดับแรกเลยต้องดูที่จิตใจตัวเองนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ละนะมันเจริญสติภาวนาเห็นจิตใจตัวเองว่าจิตใจตัวเองใฝ่ไปในทางบุญกุศลหรือว่าใฝ่ไปในทางบาปอกุศลเยอะกว่ากันชั่งใจในแต่ละวัน ว่าบุญกุศลคือความสุขนะนึกถึงขึ้นมาแล้วก็ยิ้มนะอิ่มใจก็บุญ หรือนึกถึงขึ้นมาแล้วหวาดกลัวนะจะไปนรกไปอบายหรือเปล่า ดูจิตดูใจตัวเองนะครับคำตอบอยู่ในจิตใจของแต่ละท่านนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจอย่างไรว่าจะได้ไปสวรรค์หกชั้นฟ้าผมจะมาตอบกันนะ ถึงโอกาสจากมากไปน้อยอันดับแรก ถ้าท่านเป็นผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมเดินอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ดูที่จิตใจของท่านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากจิต จิตนี้เป็นนักเดินทาง แม้แต่การเคลื่อนไปสู่ภพภูมิใหม่ การเดินทางไปสู่สวรรค์หกชั้นฟ้านี่นะครับนะก็เดินทางไปด้วยจิตนี่แหละครับนะร่างกายมนุษย์นี่เราไม่ได้ไปนะครับ มันให้ดูที่จิตนะครับ ถ้าจิตของใครนะครับที่ได้บรรลุธรรมขั้นต้นแล้วนะนั่นคือบรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกิทาคามีเนี่ย นะครับ กลุ่มอริยบุคคลเนี่ยแหละครับจะเป็นที่แน่นอนแน่ใจละว่าจะเกิดในสุคติภพสุคติภูมินั่นคือมนุษย์และเทวดาเท่านั้น แต่เนื่องจากว่าในกลียุคนะครับนะผู้ที่เป็นอริยบุคคลเนี่ยท่านก็ไม่ปรารถนามาเกิดในมนุษย์นะก็ตั้งอธิษฐานจิตนะครับว่าจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆตามจริตนิสัยนั่นเอง ส่วนพระอนาคามีเนี่ยไปเกิดในสุทธาวาสพรหมซึ่งไม่ใช่สวรรค์หกชั้นนี้นะครับส่วนพระอรหันต์นี่ก็นิพพานแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสสูงสุดนะของผู้ที่มีโอกาสเดินทางไปสู่สวรรค์หกชั้นฟ้านั่นคือบรรลุธรรมขั้นต้นนะครับเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกิทาคามี นะครับ ถัดมานะครับ ท่านจะดูว่าจิตใจของเราเนี่ยพร้อมนะถ้าลาจากโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่สวรรค์หรือไม่เนี่ย ให้ดูที่ศีลห้า ท่านรักษาประจำหรือเปล่าศีลห้านี้สำคัญ หรือบางท่านก็รักษาศีลแปดนะครับนะเป็นบางครั้งบางคราวหรือตามกาลเวลาเรียกว่าศีลอุโบสถเช่นวันพระอย่างนี้เป็นต้น ผู้ที่หมั่นรักษาศีลห้าศีลแปดเป็นประจำเนี่ยนะครับ จิตก็พร้อมนะครับนะที่มีศีลธรรมคุ้มครองอยู่ อันนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเดินทางสู่สุคติภพสุคติภูมินะถ้ารวมกับอธิษฐานจิตด้วยว่าจะไปในสวรรค์ชั้นไหน ถ้าบุญกุศลถึงก็สามารถไปถึงได้นะครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกับผู้ที่บรรลุธรรมขั้นต้นเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกิทาคามีนะครับ เพราะนั้นผู้ที่มีศีลห้าศีลแปดประจำก็มีโอกาสสูง แต่ก็ยังน้อยกว่าผู้ที่บรรลุธรรม ต่อมานะครับเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะคือมีเป็นผู้ที่มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมคือไม่กล้าทำบาปกรรมไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังก็ไม่ทำความชั่วไม่ทำบาปกรรมด้วยความละอายและความเกรงกลัวต่อผลของบาปกรรม นะครับดังนั้นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะเนี่ยก็คือพื้นฐาน ที่พร้อมจะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าในสวรรค์หกชั้นฟ้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีหิริโอตตัปปะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมก็มีโอกาสสูง ขึ้นมานะครับนะแต่ก็ ยังรองจากผู้บรรลุธรรมนะฮะ นะ ก็ยังรองจากผู้บรรลุธรรมนะครับที่มีโอกาสที่จะไปสู่ สุคติภพสุคติภูมินะในสวรรค์หกชั้นฟ้า ถัดมาคือนะผู้ที่หมั่นทำความดีนะทำบุญทำทานนะทำบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ อย่างคนทำบุญใส่บาตรนะครับ คนที่ช่วยเหลือผู้คนจิตอาสาบริจาคทานต่างๆนะบางทีก็เสียสละกำลังกายนะครับไปช่วยงานการกุศลนะครับไปช่วยสอนเป็นวิทยาทานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้ความรู้นะแก่คนยากจนเนี่ยความเสียสละ การให้ นะเรียกว่าทานนั่นเองผู้ที่ชอบทำบุญทำทานมันทำความดีก็เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ได้เหมือนกัน ลองสำรวจใจตัวเองว่ามีความพร้อมระดับไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ